สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์นะคะ วันนี้มาทำคลิปแต่งหน้าสวยใสในงบประมาณ 500 บาทให้ดูกันค่ะ
ลุคแบบนี้ที่อยู่บนหน้าของไอนะคะ แบงค์500ใบเดียวเนี่ยได้ตังทอนด้วยนะคะ พูดเลยว่ามันสามารถสวยเบอร์นี้ได้เลย ไม่เกิน 500 บาทแน่นอน
พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะคะ 500 บาทเนี่ยก็สามารถสวยเบอร์นี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงใช้อะไรแต่งกันบ้าง ซื้ออะไรกันไปถึงถูก ไปดูกันได้เลยค่ะ เจอกันแบบหน้าสวยเลยนะคะ เราจะมาเริ่มลงผิวกันก่อนเลย I-DOLL Aqua Smooth PB Cream นั่นเอง PB ก็คือ Primer บวก BB นั่นเองนะคะ เป็น 2 in 1 เลย แล้วนี้เขาก็มีค่ากันแดดด้วยเป็น SPF 50 PA บวกบวกบวก
คือทาเดียวนี่ทำหน้าเนียนด้วยแล้วก็กันแดดไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ
ราคาซองละ 39 บาทเท่านั้นเองค่ะ บีบออกมานะคะเขาก็จะเป็นสีเนื้อๆแบบนี้ แล้วพอปาดลงไปบนหน้าปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มมากๆนะคะ แล้วมันก็จะเกลี่ยง่ายมากๆ มันจะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ปกปิดพวกแบบริ้วรอยต่างๆ
รู้สึกว่าไอจะบีบมาเยอะเกินไป จริงๆใช้นิดเดียวก็ได้
บีบมาเยอะมาก จริงๆว่าซองหนึ่งนี่ใช้ได้เยอะมากเลยเนี่ย จริงๆ คือใช้นิดเดียวก็พอ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เห็นปะว่าทาปุ๊บหน้ามีตุ้มหูหลุด
เดี๋ยวตุ้มหูค่อยซ่อมเนาะ ทาครีมต่อก่อน
หน้ามันมีความขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ปกปิดพวกแบบริ้วรอยต่างๆของเราไปได้หมดเลย แต่จะบอกว่าเนื้อมันไม่หนามากนะคะ ก็ดูมีความเป็นผิวของเราไปเลย ทากับไม่ทานี่คือคนละเรื่องมากๆนะคะ
เอาไอ้ที่เหลือๆเมื่อกี้มาทาคอของเราด้วยให้มันเป็นสีเดียวกัน
นี่นะคะทารอบนึงจะได้ผิวหน้าแบบนี้คือผิวหน้าแบบขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยถูกปกปิดไป แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบปกปิดมากยิ่งขึ้น เช่นตรงใต้ตาเนี่ยก็ทาซ้ำลงไปได้นะคะ ถือว่าปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยอะแล้วก็แบบไม่หนามากจนเกินไปอะยังคงมีความเป็นผิวอยู่ เป็นยังไงคะหน้าสวยด้วย I-DOLL PB Cream แบบนี้นะคะ เขาบอกว่านี้เนี่ยช่วยกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ
ฝนตกเหงื่อไหลใครย้อยอะไรอย่างเงี้ยหน้าเราจะไม่หายไป
แล้วก็ช่วยบำรุงผิวด้วยค่ะ เขาบอกว่ามันมี aqua arbutin แล้วก็กลูตาไทโอนด้วยทำให้หน้าของเราเนี่ยมันขาวกระจ่างใสขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือแบบเป็นครีมที่ทาจบในขั้นตอนเดียวจริงๆ ทั้งบำรุงแล้วก็ปกปิดด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ
ในส่วนของกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบไม่ฉุนจนเกินไปเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่ฉูดฉาด หอมแบบหอมนัวๆละมุน
จบขั้นตอนผิวนะคะ Aqua Smooth จริงๆด้วยผิว smooth ไปเลย อันนี้ก็มีขายตาม Eve and Boy Beautrium Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ นี่แหละค่ะ เปิดมาก็เจอของถูกและดีตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะทาอันนี้นะคะ เป็น My Matte เป็น Liquid Lipstick เนื้อ matte ของยี่ห้อ PASJEL นะคะ อันนี้ก็สีเบอร์1 Cherry Tender นะคะ เจ้านี้เนี่ยมาใช้ทาแก้มแล้วก็ทาปากด้วยเลย เราจะลงที่แก้มของเราก่อน
แต้ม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 ไปที่แก้มแบบนี้ แล้วก็เกลี่ย ทีละข้างเนาะสีชัดเจนแจ่มแจ้งมาก
คือลิปสติกเนื้อ matte เนี่ยเอามาทาเป็นครีม blush ได้สวยมากๆ เราจะทาเข้มกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทาแป้งทับ พอเราทาแป้งทับปุ๊บอะสีชมพูมันก็จะแบบหายไปหน่อยนึง เพราะฉะนั้นต้องทาให้เข้มเกินเหตุเป็นนิดนึงนะคะ พอทาแป้งมันจะได้พอดีพอดี อันนี้ราคา 259 บาทค่ะ แพงที่สุดในทุกๆอย่าง แต่ว่าก็ได้ทั้ง2อย่างได้ทั้งแก้มได้ทั้งปากนะคะ โอเค แก้มมาแล้วนะคะ เราจะมาทาแป้งกันต่อด้วยอันนี้ค่ะ อันนี้คือ NATRIV Clear White UV Protection นะคะ เป็นแป้งแบบแป้งอย่างเงี้ยนึกออกปะก็เทๆใส่มือเลย
ไอเลือกที่มันเป็นสีเนื้อเพราะว่ามันจะได้ให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นแป้งแบบแป้งจริงจังนะคะแต่จริงๆมันก็คือแป้งนี่แหละแป้งฝุ่นเนาะใช้พัฟอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงไป
หน้าเราก็จะแบบมีความนวลเนียนขึ้นมา แบบไร้สาเหตุ เป็นแบบผิวใสๆวัยรุ่นอะ <laughs> โอเค ตอนนี้หน้าแบบหน้าเริ่มมาแล้ว แต่คิ้วยังไม่มานะคะ เรามาเขียนคิ้วกันต่อเลย คิ้วนี้คือของ DAISO 60 บาท แท่งสีชมพูเห็นคนใช้เยอะนะคะ เราจะมาลองใช้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้ลองเขียนบนมือแล้วไม่ค่อยติดเว้ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูบนคิ้วนะคะว่ามันจะติดหรือเปล่าเอาติดเฉยเลยติดอยู่ติดอยู่
สีดูแบบเป็นธรรมชาตินะ เขียนก็จะเป็นแบบดูแบบเป็นเหมือนเงาคิ้วของเราจริงๆ เห็นปะดูมีปลายคิ้วขึ้นมาไม่มีสาเหตุ ค่อยๆเขียนไป เฮ้ย ไม่เลวนะคะไดโซ เฮ้ย มันไม่ใช่เล่นๆว่ะ คลิปเนี้ยมีแต่ของถูกและดีจริงๆ <laughs> น่ามีชัยชนะ
แล้วเราก็ใช้ฝั่งนี้นะคะมาเกลี่ย
ทีนี้เราจะต้องไล่ดั้งค่ะ ไอจะลองใช้อันนี้ไล่ดั้ง ซึ่งบอกตามตรงว่าไอก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะออกเป็นยังไง จะแต้มๆไปที่นิ้วของเราแบบนี้ แต้มๆ
คิดเองว่ามันน่าจะได้ไม่รู้ไม่เคยทำลอง
ให้มันแบบมีเงาจางๆก็พออะ เหมือนแบบ
มองจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
มันมาไหมจมูก นี่คือซีเรียสมาก หน้าตาของคนไม่มีจมูกเป็นของตัวเอง ถ้าไม่ได้ไลท์จะเหมือนหายใจไม่ออกอะค่ะ เหมือนแบบไม่มีจมูกเป็นของตัวเอง
โอเคได้เรามาแล้วเฮ้ยเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเว้ยแก
เสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งตานะคะ นี่คือ palette ที่ชื่อว่า RADA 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 นะคะ นี่คือเป็น palette ที่แบบมีครบทุกสี คือแบบงงใจมาก มีทั้งหมด 8 สี ราคา 99 บาทเท่านั้นเอง ไอลองปัดๆแล้วอะสีมันก็ติด แล้วมันก็มีสีครบอะตั้งแต่แบบสีขาวไปถึงสีดำอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาลองปาดที่หน้ากันเลยนะคะ นี่สีน้ำตาลอันนี้ก่อนเลย เอาลงไปที่ตา detail คือมีกระจกตรงนี้เป็นแถบบางๆ แต่ก็มองเห็น พวก palette แบบนี้เนี่ยใช้นิ้วดีที่สุดซื้อมาจาก EVEANDBOY นะคะ
นี่ไม่อยากจะบอกเลยอะว่านางก็ดูมีความสีสวยประกงประกายอะไรอย่างนี้รู้เรื่องอยู่นะไม่ใช่เล่นๆนะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้สีที่เข้มขึ้น ใช้ฟองน้ำของเขาสีที่เข้มขึ้นตรงนี้ ในการระบายขึ้นไปให้มันดูมีการไล่สีนะคะ
กลิ่นเหมือนสีเทียนอะ กลิ่นเหมือนสีเทียนจริงๆ ไอจะเขียนหางออกไปนิดนึงนะคะให้ตาเรามันดูยาวขึ้นหน่อย
สีเข้มผสมกับสีอ่อนเมื่อกี้ตึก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 นะคะ มาไล่ที่ตาล่างแบบนี้ สีขาวสกาวใจตรงนี้นะคะ เอามาไล่ที่หัวตาของเราเลย ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้สีดำตรงนี้มาทำเป็นอายไลเนอร์นะคะ ด้วยการใช้แปรงหัวตัดแบบนี้ เทคนิคคือเอาแปรงเนี่ยชุบน้ำนิดหน่อยนะคะ มันจะทำให้อันนี้มันดูแบบเกาะกลุ่มมากยิ่งขึ้น ได้อายไลเนอร์เฉยเลย เป็นไงล่ะ อายไลเนอร์ก็มา เขียนลงมาที่ตาล่างนิดนึง
ประมาณนี้มันจะมีตกลงมาข้างหน้าเราบ้างอะคะเนี่ย
ต่อไปติดขนตาค่ะ อันนี้ซื้อมาเป็นกล่องนะคะ แต่ว่าเราติดแค่คู่เดียว เพราะฉะนั้นเราจะหารค่ะ จะเหลือคู่ละ 9.5 บาทเท่านั้นนะคะ เราสามารถติดซ้อน 2 ชั้นก็ได้ถ้าเกิดอยากนะคะ
เนี่ยซื้อแล้วไปแบ่งคนทั้งหมู่บ้านก็ได้
กาวอันนี้โกงนะคะ ขออนุญาตไม่นับก็ใช้อันที่แถมๆมาก็แล้วกัน น่าจะมีติดบ้านกันบ้างแหละ มาสคาร่าไม่ต้องนะคะ เพราะแพงค่ะ ขนตาปลอมง่ายกว่า ดูแพงขึ้นมาทันที
มีขนตรงขนตาอะไรก็ไม่รู้9 บาทเท่านั้นเองนะคะ
สุดท้ายย้อนกลับมาที่ลิปสติกอันเดิมนะคะ My Matte ของ PASJEL สีชมพู เราจะมาทาที่ปากของเรา ชื้อชื้อชื้อไอจะทาแบบเบลอๆ คือแบบใช้นิ้วเราเกลี่ยๆนะคะ
ถือเป็นอันเสร็จลุคนี้ค่ะ
แต่งหน้าสวยใสในงบ 500 บาท 500 บาทเท่านั้นเองนี่ มีแบงค์500 ใบเดียวก็สามารถแต่งหน้าเป็นลุคแบบนี้ได้เลยนะคะ บอกแล้วว่าของถูกและดีมีอยู่จริงในโลกนี้นะคะ ทั้งหมดทุกสิ่งอย่างเนี่ย เฮ้ย มันแต่งมาเป็นหน้าแบบนี้ได้เลยจริงๆ ขอให้ดู ขอให้ดู
มีใครรู้ไหม500เหมือน 5,000 เลยค่ะแกพูดเลยว่าภูมิใจมากนะคะลุคนี้
ทั้งหมดลุคนี้นะคะ แค่ 491.5 บาท
มีแบงค์500ไปซื้อของยังได้ตังค์ทอนมาอีก
ถือเป็นอันสรุปได้เลยนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงเสมอไปเราถึงจะหน้าสวยได้ ของถูกและดีหน้าก็สวยแบบนี้ได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็จะชอบกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจไอเทมไหนเนี่ยสามารถกดดูรายละเอียดได้ใน description box ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ทำลุคอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ บ๊ายบาย